ค่ะ ก็ขอสวัสดีนะคะท่านผู้ชม พบกับละออง Channel นะคะ ค่ะ วันนี้แอดก็มาอยู่ที่วัดเทพชัยมงคลบ้านขยองเหมือนเช่นเคยนะคะท่านผู้ชมคะ ก็ไม่ทราบว่าเมื่อวานพอจะมีใครโชคดีกันบ้างไหมคะ เพราะว่าคลิปที่ว่าแอดลงไปก็มีเข้าอยู่หลายคลิปนะคะท่านผู้ชมคะ ก็มีประมาณ 3-4 คลิปนะคะ ก็จากต้นพอกก็เข้านะคะท่านผู้ชมคะ แอดก็คิดว่ามี FC ของแอดน่าจะโชคดีกันหลายต่อหลายท่านนะคะท่านผู้ชม แต่ว่างวดนี้แอดก็ไม่โชคดีนะคะท่านผู้ชม เพราะว่าแอดซื้อแต่ 65 นะคะท่านผู้ชม แล้วก็ 5665 แล้วก็ 2552 นะคะ ก็เลยไม่โชคดีนะคะท่านผู้ชมคะ ก็น่าเสียดายมากๆ นะคะ ก็ผิดไปแต้มหนึ่งนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยววันนี้แอดจะพาท่านผู้ชมมาพูดคุยสนทนากับหลวงตากันอีกรอบนะคะท่านผู้ชมคะ เพราะว่าแอดได้ข่าวมาว่าเมื่อวานหลวงตาก็ได้ตัวเด็ดๆ นะคะท่านผู้ชม แต่ว่าก็หาซื้อไม่ทันนะคะท่านผู้ชมคะ ค่ะ กราบนมัสการค่ะหลวงตา
ปว
ค่ะ แอดได้ข่าวมาว่าหลวงตาเมื่อวานได้ตัวเลขเด็ดๆ ใช่ไหมคะหลวงตา
ปว
อ๋อ เมื่อวานแอดก็ไม่ได้มาค่ะหลวงตาเนาะ
ปว มันหมดเลย
จ้า หลวงตาเห็นจากที่ไหนคะหลวงตา
เห็นจากจอมปลวก
เห็นจากจอมปลวก
ปว
ค่ะ เห็นตัวไหนคะหลวงตา
เห็น 67
โอ้ย ทำไมเสียดายมากๆ เลยเนาะหลวงตาเนาะ จ้ะ
ตัวเมอก็คืนก็ มัวก็ទទួល អ្នកឧបលโทรមក โยมอีอุบล
อ๋อ มีญาติโยมจากอุบลโทรมาหาหลวงตา
ปว
ค่ะ
ก็คือโทรមក គឺចំណេញ យល់សប្តិយ៉ាងណាខ្លះលោកតា ទេ មិនយល់សប្តិអីទេ
อ๋อ ค่ะ
បានលេខអីខ្លះ នោះអាត្មាឃើញនឹងមុខគ្នា 67 ចឹងចេះ
อ๋อ
ប្រាប់ពីតូនចេះ
เขาโทรมาถามหลวงตาว่าหลวงตาได้ตัวไหนบ้างใช่ไหมคะ แล้วก็หลวงตาก็บอกไปว่าเห็นจากจอมปลวกก็ 67
ปว
ตัวเดียวใช่ไหมคะหลวงตา
ตัวเดียวប៉ុណ្ណោះ
โอ้ย น่าเสียดายเนาะหลวงตา ค่ะ
ក៏អាត្មា ទូរទីមិនទាន់គេសុំក្បាលបាត់ នោះថាស្ដាយពេក
ไม่ทันเนาะหลวงตา ค่ะ ก็
ខ្ញុំបាត់ទាន់แล้ว បាននឹងបុកគាត់ស្រាប់ឯងណា ឃើញว่าត្រង់យ៉ាងពីមុនឯង
จ้าเนาะ จอมปลวกก็ยังให้แม่นอยู่เหมือนเดิม
ปว
ยังเหมือนเดิมนะคะท่านผู้ชม
យ៉ាងពី 46 64 46 ក៏
ช่วงก่อนนู่นที่ว่าหลวงตาได้สามตัวเนาะ
ปว នោះហើយ
จ้า
អានេះក៏គឺអត់ត្រង់នេះគ្នា មើលចេញត្រង់នេះគ្នាឯង
จ้า สองตัวก็ 67
ปว
ค่ะหลวงตา
ปว
แต่ว่าก็หาซื้อไม่ทันเนาะหลวงตาเนาะ เพราะว่า
มันเตือน
เขา ส่งหมดแล้วนะคะท่านผู้ชม ก็เสียดายมากๆ นะคะ แต่ว่าเมื่อวานแอดก็ไม่ได้มา ถ้าแอดมาก็น่าจะโชคดีไปกับหลวงตาเนาะหลวงตา
ปัว
ค่ะ แล้วเมื่อคืนหลวงตาฝันอีกแล้วใช่ไหมคะหลวงตา
มันฝันนี่มันลือมันเดียนแท้หนูเนาะ
ไม่ได้ฝันยัง
เตนอนเด็กมันจนลก
อ๋อ นอนยังไม่หลับใช่ไหมคะ
ปัว ปิดบ้านละเงียดนี่นะ
อ๋อ เมื่อหัวค่ำ ตอนหัวค่ำ
ปัว
จ้ะ
ก็ลือยังโยมปรับថា 87 87 สามใบดอง
อ๋อ ได้ยินเสียง มีเสียงมาบอกว่า 87 87 87 สามครั้ง
ปัว ก็ในบ้านเรายมตักแก่ ตักแก่ต่อเลยใช่ไหม
อ๋อ คือเสียงที่บอกคือเสียงตุ๊กแกใช่ไหมคะหลวงตา
คือเสียงคนแหละ เหมือนเสียงคน
เหมือนเสียงคน
ปัว
แต่ว่าพอบอกเสร็จก็ได้ยินตุ๊กแกร้อง
ปัว
อ๋อ หรือว่าตุ๊กแกจะมาให้ปริศนาตัวเลขคะหลวงตา
<laughs> อาตมาก็มันเป็นอย่างนี้ เนาะ อาตมาก็มันคือลืออย่างแกฟัง
ตั้งแต่มาอยู่ตรงกุฏินี้ก็ยังไม่เคยได้ยินเนาะหลวงตา
ปัว มันคือลือ จับลือยก
ก็เพิ่งได้ยินเมื่อคืนนะคะท่านผู้ชมคะ ได้ยินว่า 87 87 87 สามครั้ง แล้วก็ตุ๊กแกก็ร้องต่อนะคะท่านผู้ชม ก็เสียงตุ๊กแกบอกก็เหมือนเสียงคนเนาะหลวงตา
ปัว เหมือนเสียงคน
เสียงคน ตอนบอกตัวเลขก็หลวงตาก็บอกว่าคล้ายเสียงคนนะคะท่านผู้ชม พอบอกตัวเลขเสร็จสามครั้ง 87 87 87 สามครั้ง แล้วก็ตุ๊กแกก็ร้องตุ๊กแก ตุ๊กแก แบบนี้หลวงตา
ร้องตุ๊กแก ตุ๊กแกเลยใช่ไหม
อ๋อ
นู่นสมาโตไทยเย่ นั่นเจ้าตุ๊กแก
แปลกเนาะหลวงตาเนาะ จ้ะ
โตไทย
หลวงตาก็ยังไม่ได้นอนเนาะ
เต
ค่ะ
ปัว โน่
ยังไม่ได้นอนหลับนะคะ แต่ว่าได้ยินเสียง
ยังไม่ได้นอนหลับ แต่ไปโจลก็น้องโจลโตคุยสเปียเปีย
อ๋อ
ก็
ไหว้พระ
ก็ดี
อ๋อ ก่อนจะนอนก็ไหว้พระเนาะหลวงตา ค่ะ
อดกินถูกถวายเปีย
จ้ะ
ก็ถวายរួចក៏អាត្មាចូលសឹង ចូលដេក
จ้ะ
ចូលមុងហ្នឹងក៏មិនទាន់លក់ណា ឮតុកែយំ
อ๋อ พอสักพักก็ได้ยินเสียง
ปัว ឮ 87
ค่ะ หลวงตา
87 87 បីដង ស្នេហ៍ក៏បានឮ តុកែ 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 តเลย
โอ้ เนาะ หลวงตา แอดคิดว่าตุ๊กแกน่าจะมาให้โชคค่ะหลวงตา
มันได้อยู่นะ เนาะ <laughs> อาตมาชอบ
เพราะว่าเสียงก็เสียงชัดใช่ไหมคะหลวงตา
ច្បាស់
เสียงที่ว่าบอกตัวเลขนะ
ปัว ถ้ายังสำเร็จมันนี่
อ๋อ เหมือนเสียงคนใช่ไหมคะ อ๋อ ตุ๊กแกร้องก็เหมือนเสียงคนนะคะท่านผู้ชม ก่อนที่ว่าตุ๊กแกจะร้องก็บอกตัวเลขก็ 87 87 87 แล้วก็ตุ๊กแก ตุ๊กแก แบบนี้ใช่ไหมคะหลวงตา
ปัว ปัว จ้ะ
อ๋อ
នោះអាត្មាឆ្ងល់ដូចគ្នាណា គេប្រាប់លេខបោចឹងទៅ
จ้ะ แล้วหลวงตามีญาติโยมที่ว่าโทรมาบอกหลวงตา
นะ
เขา ที่ว่าโทรมาถามหลวงตานะหลวงตา อุบลมาจากอุบล
มาจากอุบล
คนอุบลโทรมาถามหลวงตาว่าหลวงตาได้ตัวไหนใช่ไหมคะ
ปัว ปัว
โทรมาเมื่อวานใช่ไหมคะหลวงตา
เมื่อวานก็ง่ายเก่งให้
โอ้ค่ะหลวงตา โอ้ยเสียดายเนาะหลวงตาค่ะ
มุ นให้ตรัง
ก่อนเที่ยงเนาะหลวงตา
ปัว แล้วก็ที่โทรหมดในยุนแต่ตมาปรับโตตา ลูกตาปันเลยไอ้ค่ะ พี่น้องกินท้าลูกตาอยู่ซับนาค่ายตมามันอยู่ซับไอ้เจ๊เจ้าเนี่ย
ค่ะ
นู่นตมาเคยตมกนี่ เคย67จอมปลวกในลูกตาที่เป็นหมดติดปัวอะไรเลย โอ้น้อยลูกตาขนาดตัวติ้งสั้นค่ะ
อ๋อ อ๋อจ้ะ ก็น่าจะโชคดี
ก็
เนาะหลวงตาค่ะ
ปัวที่สุที่จริงโตเด้งเลย
ก็คิดว่าน่าจะโชคดีหลายต่อหลายท่านนะคะท่านผู้ชมคะเพราะว่า ได้โทรมาถามหลวงตา ตัวเองด้วยตัวเองเนาะ
ปัว ปัว
หลวงตาโทรมาถามหลวงตาหลวงตาก็บอก เลขตัวเดียวนะคะก็คือ67นะคะท่านผู้ชมก็คงจะโชคดีกันหลายต่อหลายท่านนะคะท่านผู้ชมคะ งวดนี้หลวงตาก็ได้แล้วนะคะคือ87เนาะหลวงตา
ปัวดิ้งแม่นดิ้งมันแม่นที่นี่
ค่ะก็ลองนำไปพิจารณาดูนะคะท่านผู้ชมเผื่อว่าตัวเลขตัวนี้จะเป็นตัวเลขที่นำโชคนะคะเพราะว่า หลวงตาก็ ดูตัวเลขแม่นเหมือนกันนะคะท่านผู้ชมคะก็ ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเอานะคะจะชอบหรือไม่ชอบก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของท่านผู้ชมเองด้วยนะคะ เพราะว่าเรื่องตัวเลขก็ไม่มีใครรู้ล่วงหน้าได้นะคะท่านผู้ชมคะทุกสิ่งทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับโชคและก็วาสนาของแต่ละท่านด้วยนะคะ ค่ะแอดก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดี กับไปกับหลวงตานะคะค่ะโชคดีค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะหลวงตา
ปัว ทางมันสิ่งที่ประสบมือแต่
คนเคยล่ามาหลวงตา
ค่ะเนี่ยนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมมาขอโชคขอลาภกับจอมปลวกกันนะคะเพราะว่า งวดที่ผ่านมาหลวงตาก็ได้จากจอมปลวกนะคะ แต่ว่าหาซื้อไม่ทันเนาะหลวงตา
ปัว
ค่ะ เห็นจากจุดไหนคะหลวงตา
จุดนี้
อ๋อ เห็นเป็น67ใช่ไหมคะ
ปัว
อ๋อแต่ว่าตอนนี้
มาโหยคุณ
หายไปแล้วค่ะหลวงตาไม่เห็นเลยค่ะ แต่ว่าเหมือนมีเลข7ยังอยู่ เนี่ยนะคะท่านผู้ชมคะก็ส่งไปด้วยกันนะคะ งวดเมื่อวานนะคะท่านผู้ชมหลวงตาก็เห็นจากจุดนี้นะคะท่านผู้ชม67ใช่ไหมนี่หลวงตายังอยู่ค่ะ6ข้างหน้า7อยู่ตรงนี้ค่ะ
ปัวโง่โง่ก็รู้ก็
จ้ะ เห็นเป็น 6 กับ 7 นะคะท่านผู้ชม เมื่อวานหลวงตาก็เห็นนะคะ แต่ว่าซื้อไม่ทันนะคะท่านผู้ชมคะ ก็เสียดายมากๆ ค่ะ วันนี้เดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมมาส่องด้วยกันนะคะ ว่าจะเห็นเป็นตัวไหนกันบ้างนะคะ เดี๋ยวมาส่องข้างล่างนะคะ ตรงนี้ก็กำลังก่อขึ้นมาใหม่นะคะท่านผู้ชม จอมปลวก
ก่ออยู่ไม่นะ
ก่อเมื่อคืนใช่ไหมคะ เมื่อวานมีไหมคะหลวงตา
มันก็ใช่ก็ตาไง
อ๋อ เมื่อวานมีแต่ตรงข้างบนใช่ไหมคะ
ปัว
อันนี้ก็เพิ่งสร้างเมื่อคืนนะคะท่านผู้ชม ก็ส่องไปด้วยกันนะคะ ว่าจะเห็นเป็นตัวไหนได้บ้างนะคะ
คือเธออยู่ไม่นะนี่
เห็นไหมคะ เคยยัง วันนี้เห็นไหมคะหลวงตา
มันคืนเลย
ยังไม่เห็นเนาะ
ปัว
จ้ะ
โอ้ย ขนาดนี้มันสุกไหมเนาะ
เคยเตือนแล้ว เนี่ยนะคะ ท่านผู้ชมก็ส่องไปกับแอดนะคะ เห็นเป็นตัวไหนก็คอมเมนต์บอกด้วยนะคะ ตรงนี้เห็นเลข 7 หลวงตา ตรงไหนแล้วเมื่อกี้ ตรงนี้เป็นเลข 7 ตรงนี้เป็นเลข 7 แต่ว่าแนวนอนนะคะ
ก็เจอเลขอันนั้น
จ้าเนาะ
7 เลข
7 แนวนอนนะคะท่านผู้ชมเนาะ
เบาทั่วเรื่องเลยอยู่
ไม่ ก็เราถ่ายฝั่งนี้ค่ะหลวงตา ถ้าถ่ายฝั่งโน้นก็จะมองเห็นชัดค่ะ
ปัว
อุ๊ย คล้ายๆ 7 กับ 3 ค่ะหลวงตา ตรงนี้เป็น 7 ตรงนี้เหมือนเลข 3 เหมือน 37 ค่ะท่านผู้ชมคะ ในสายตาของแอดก็มองเห็นเป็น 3 กับ 7 นะคะ ก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านก็ส่องด้วยสายตาตัวเองนะคะ เผื่อว่าท่านผู้ชมทางบ้านอาจจะมองเห็นนะคะ ก็แอดเข้าไปดูคอมเมนต์ก็มีหลายต่อหลายท่านนะคะ ที่ว่ามองเห็นตัวเลขที่มีโชคนะคะ เพราะว่าสายตาของคนเราก็จะมองเห็นไม่เหมือนกันนะคะท่านผู้ชม แอดก็อยากจะให้ท่านผู้ชมส่องด้วยสายตาตัวเองมากกว่านะคะ เห็นเป็นตัวไหนก็คอมเมนต์บอกด้วยนะคะ ก็เลขป้าจันก็เสียดายมากๆ ค่ะท่านผู้ชม แอดก็ซื้อตามป้าจันนะคะ ป้าจันเห็นจากตรงจุดนี้นะคะท่านผู้ชม แต่ว่าวันนี้ป้าจันยังไม่ได้มานะคะ ป้าจันก็มองเห็นเป็น 957 นะคะท่านผู้ชม ก็ผิดไปแต้มหนึ่งนะคะ ก็เสียดายมากๆ ค่ะ หวยก็ออก 967 นะคะท่านผู้ชม เลขป้าจันก็ 957 นะคะ เสียดายมากๆ ค่ะ ก็เลยไม่โชคดีเหมือนคนอื่นนะคะท่านผู้ชมคะ เนี่ยนะคะ เดี๋ยวแอดจะส่องให้ท่านผู้ชมส่องไปด้วยกันนะคะ ฝั่งนี้ก็ไม่เห็นตัวเลขนะคะ ก็เห็นตรงจุดเดียวนะคะท่านผู้ชม ที่ว่า 37 นะคะ ตรงนี้ตัวอะไรเนาะ ត្រេះសិតមុខមនុស្សឡា អូយ លោក អងแล้วนะ นี่ อุ้ย นี่เดี๋ยวแอดจะปรับมุมกล้องนะคะท่านผู้ชม ถ้าจุดนี้ก็เหมือนเลข 9 นะคะ ตรงนี้เหมือนเลข 6 นะคะท่านผู้ชม แอดก็มองเห็นเป็น 9 กับ 6 นะคะท่านผู้ชมคะ ข้างหลังคล้ายๆ จะเป็นเลข 0 นะคะ ถ้าสามตัวก็ 960 นะคะท่านผู้ชม ก็ส่องไปกับแอดนะคะ ว่าจะเห็นเหมือนกับแอดไหมคะ ในสายตาของแอดก็มองเห็นเป็น 960 นะคะท่านผู้ชม ค่ะ แอดก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีนะคะ ค่ะ โชคดีค่ะ